พร้อมเนาะ พร้อมพร้อมนะคะ โอเคค่ะอ่ะเฟิร์สทักทายพี่ๆทุกคนหน่อยค่ะ
อ๋อครับผมสวัสดีครับนี่สวัสดีครับผมผม First One ครับ
เสียงได้ยินไหมเสียงผ่านไหมปะได้พูดดังๆขึ้นค่ะ
อ๋อได้เลยครับ
โอเค อ่าโอเคค่ะมาถึงวันที่เราคอยเนาะมาเจอแฟนๆแล้วก็เปิดซิงเกิลแรกด้วยเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
ครับ ก็ตอนนี้ก็แบบว่าตื่นเต้นมากนะฮะจริงๆแบบว่าตื่นเต้นนอนไม่หลับตั้งแต่เมื่อคืนแบบว่าเมื่อคืนแบบกว่าจะหลับโอ้โหวางโทรศัพท์ไปประมาณแบบสองสามชั่วโมงกว่าจะหลับอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วพอตื่นมาก็แบบ นี่ผมเป็นปกติผมจะเป็นคนตื่นยากมากแต่วันนี้คือนาฬิกาปลุกรอบแรกคือตื่นเลย
ตื่นเลยไม่ต้องมีใครปลุก
ใช่เพราะว่าแบบตื่นเต้นไงใช่ฮะก็แบบว่าวันนี้แบบได้มาเจอแบบพี่ๆทุกคน
อ่าฮะ อ่ะจะถามถึงก่อนแล้วเมื่อกี้วิวแชร์มาเลยเป็นยังไงบ้างอัปเดตอาการหน่อย
อ๋อ อัปเดตอาการเหรอฮะตอนนี้ก็ต้องใส่เฝือกไปอีกประมาณสองเดือนครับใช่ก็มันกระดูกข้อเท้ามันมันคือกระดูกเท้ากระดูกเท้าฮะกระดูกเท้าหัก
อ่า
ครับผมก็เลยต้องใส่เฝือกอีกสองเดือนแต่ว่าจริงมันไม่ได้ไม่ได้เจ็บมากครับผมก็แค่แบบถ้าเราไม่ได้ลงน้ำหนักอะไรอย่างงี้ก็ก็จะ
ยังเจ็บอยู่นิดหน่อยยังเจ็บอยู่ไหม
ปกติ แต่ถ้าถ้าเจ็บอยู่ไม่มันมันไม่ได้เจ็บอะครับถ้าถ้าลงน้ำหนักถึงจะเจ็บนะครับ
อ่าก็วันนี้ก็คือเต้นได้
ใช่ เต้นเลยแหละฮะเต้นได้นิดหน่อยเล่นเต้นท่อนบนไงเราเต้นท่อนบนครับ
<laughs> เต้นได้ไหมเต้นได้นิดหน่อย อ่าโอเค อ่าเพลงนี้ค่ะ
ครับ
เราก็คือฝันที่เป็นจริงหนึ่งแล้วเนอะเพราะว่าเราอยากมีซิงเกิลเป็นของตัวเอง
ใช่ครับ ใช่ครับผมก็เพลงนี้ก็แบบว่าเป็นเพลงเป็นซิงเกิลแรกในชีวิตเลยครับผมก็ตื่นเต้นมากๆตอนนั้นก็ ตั้งใจมากๆกับเพลงนี้ครับแบบว่าทุกฝ่ายคือแบบรวมถึงตัวผมอะไรอย่างงี้ก็ทุ่มเทแล้วก็แบบว่าอยากให้เพลงนี้มันออกมาดีที่สุด
พอแบบว่าตั้งแต่แบบเราได้ฟังเพลงจนเพลงมันออกมาเป็นเรื่องเป็นราวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นยังไงบ้าง
ครับ โอ้ยจริงๆก็ ผมชอบมากเลยครับแบบว่ามันรู้สึกว่าแบบพอเพลงนี้มันใส่ชื่อผมเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามัน ไม่รู้รู้สึกแบบเราภูมิใจอ่ะเราแบบ คือเป็นมันเป็นเพลงเราเงี้ยครับแล้วเพลงเป็นเพลงเราไม่พอมีชื่อเราอีกเงี้ยครับก็รู้สึกว่าแบบเราภูมิใจกับเพลงนี้มากๆแล้วก็แบบดีใจครับแบบว่าเพลงความหมายก็ดีด้วยครับแต่ทำนองก็เพราะ
อ่าฮะก็คือถือว่าเป็นเพลงเปิดตัวเราที่เป็นแบบเป็นเราเลย
ใช่ครับเป็นเหมือนแบบว่าเป็นเปิดตัวศิลปินเลยเป็นเพลงเปิดตัวศิลปินเลยครับ
อ่าก็คือถือว่าเราเดบิวต์เป็นศิลปินแบบเต็มตัวแล้วกับเพลงนี้
น่าจะใช่นะใช่ใช่ครับ
อ่าฮะอ่า
ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวเรารอขึ้นเวทีขึ้น
ครับ
stage มีคอนเสิร์ต
โอ้ยอยากมีแล้วฮะแต่ว่าอาจจะอีกต้องรอก่อน
แต่เราเป็นยังไงบ้างสำหรับเพลงนี้เวลาเอามาร้องแบบขึ้นเวทีเพราะว่าแต่ก่อนเราต้องแบบเอาเพลงแบบคนนู้นคนนี้มาร้องนะตอนนี้เรามีเพลงของเราแล้ว
อ่าใช่ ครับ ก็ดีใจครับผมแล้วก็รู้สึกว่าแบบเวลาเราเราไปออกงานอะไรเงี้ยแล้วแบบเราได้ยินเสียงแบบพี่ๆแฟนคลับร้องเพลงเราเงี้ยเราเรารู้สึกแบบดีใจมากๆเราแบบ ได้รับ energy ดีๆกลับไปเงี้ยครับเราแบบ ดีใจมากๆจริง
แล้วเพลงนี้ก็เท่าไหร่ละสองแสนวิว
ๆวิวเหรอฮะโอ้ยผมไม่ไม่แน่ใจเลยฮะ
เออ น่าจะน่าจะ สองแสนใช่ป่ะใช่ไหมใกล้ๆแล้วหรือเปล่า
สองแสนแล้วเหรอครับ โอ้ยโอ้
น่าจะแสนกว่าแล้วเนาะ
โอ้ ขอบคุณมากๆเลยฮะที่แบบว่าฟังกัน
ก็แฟนๆก็คือฟังกันแบบทุกวัน
โอ้ยทุกวันเลยเหรอฮะ
เออแล้วของของเฟิร์สเราเฟิร์สฟังทุกวันไหม
เฟิร์สฟังทุกวันเหมือนกันนะ
เออ แล้วพี่เติ้ลพี่เติ้ลฟังทุกวันไหม
พี่เติ้ลเหรอผมว่าก็น่าจะฟังนะ
ถ้าโทรหาโทรหาพี่เติ้ลนี่เป็นเพลงนี้ไหม
โทรหาพี่เติ้ลเหรอครับ
เป็นเพลงนี้ไหม
ไม่รู้พี่เติ้ลมีเพลงนี้นะแต่พี่เติ้ลน่ะชอบเปลี่ยน
ชอบเปลี่ยนชอบเปลี่ยน
แบบพี่เติ้ลใช้หลายเพลงฮะ
อ่าแต่ถ้าเฟิร์สโทรหาล่ะ
ครับ
น่าจะเพลงนี้ละมั้ง
น่าจะ <laughs> ครับ
อ่าอ่ะ พอเพลงนี้ออกไปนะ feedback ดีมาก
โอ้ย
เออเราแบบเป็นยังไงบ้างมันได้ดังใจเรายังไงแค่ไหน
ก็แบบว่าดีใจครับดีใจที่ทุกคนแบบว่าชอบแบบคือมันเป็นแบบซิงเกิลแรกในชีวิตอะไรเงี้ยแบบที่เราตั้งใจทำมากๆแล้วก็พอมันออกมาแล้วทุกคนชอบอะไรเงี้ยเราก็ดีใจครับเราดีใจเราภูมิใจมาก
แล้วอย่างวันนี้เนาะเฟิร์สวันนี้ก็คือเป็นแบบเป็น stage ของเราเลยซึ่งแบบเหมือนเปิดตัวแล้วมี
ครับ
fansign ด้วยเรามีแบบโชว์ด้วย
อ่าใช่ฮะ
อ่ายังไงบ้างคะ
โอ้ยวันนี้มีมีโชว์แต่ว่าไม่ได้ร้องแค่เพลงเดียวแน่นอนนะมีมีอีกก็หลายเพลงอยู่ครับ
อ่า สิบเพลง คนมาสิบเพลงเลย
ไม่ถึง ไม่ถึงไง
แต่ก็มีเพลงนี้เป็นแบบมาขึ้น stage เป็นเป็นเวทีของเรา
เป็นโอ้ยร้องเพลงนี้เพลงเดี่ยวๆครั้งแรกเลยฮะเพราะก่อนหน้านี้ก็ร้องกับพี่เติ้ล
เวทีแรกเลยป่ะคะ อ่าฮะ อ่า
นะแบบตามอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย
แต่เวทีนี้เป็นเวทีของเราแล้วนะ
อ่าแกแอบเขินอยู่เหมือนกันนะเหงาด้วย
ทำไมทำไมเราแล้วเราจะต้องทำยังไงให้แบบว่าเราเตรียมพร้อมยังไงสำหรับเวทีนี้
เราก็ก่อนหน้านี้ก็มีการซ้อมฮะเมื่อเช้าก็ไป sound check เรียบร้อยฮะก็ เต็มที่แน่นอนครับ
จะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าวะ
เซอร์ไพรส์อะไรอ่ะ
วันนี้มีเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
ไม่มีนะฮะ
จะมีใครมาเซอร์ไพรส์หรือเปล่าก็ไม่รู้ว่า
ไอ้ผมรู้แล้วผมเจอพี่เติ้ลแล้วเมื่อกี้มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วด้วย ก็คือไม่เซอร์ไพรส์แล้ว
ไม่เซอร์ไพรส์
แต่เขาอาจจะมีอะไรพิเศษพิเศษหรือเปล่า
โอ้ยอันนี้ไม่รู้นะครับ
เมื่อกี้เจอกันเฉยๆหรือเปล่าแอบเห็นเขาเตรียมอะไรไว้หรือเปล่า
เจอเฉยๆเออไม่รู้น่าจะไม่มั้ง
น่าจะ <laughs> น่าจะไม่มั้ง
อ่ามันพี่เติ้ลไม่น่ามีเวลาไปเตรียมเพราะออกกอง
อ่าแต่ถ้าเขาเตรียมมาล่ะ เราจะเขินไหม
เขินอยู่
เออเราเรายังเขินอยู่เราเห็นเห็นเขาเซอร์ไพรส์เราบ่อยเหมือนกันนะเรายังเขินไหม
เขิน <laughs> ใช่มันแบบว่าบางทีแบบไม่ทันตั้งตัวฮะ
ยังเขินด้วย อ่ะเดี๋ยวรอดูว่าจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่า อ่าอ่ะแล้ววันนี้มี fansign ด้วย
มี fansign ด้วย
เป็นยังไงบ้างคะเตรียมตัวสำหรับ fansign เพราะแฟนๆต้องเตรียมมุกมา
โอ้ย เตรียมมุกมาผมเห็นแท็กมาอยู่แบบอยากให้พูดอะไรอะไรเงี้ยจริงๆก็แบบว่าแล้วแต่พี่ๆทุกคนเลยฮะแบบอยากพูดอะไรกับผมก็พูดได้เลยแบบอยากเล่นมุกหรือแบบอยากพูดอะไรแบบจริงจังอะไรเงี้ยพูดได้
จีบเจิบได้หมด
จีบได้หมด
อ่า
พร้อมเลย
เราพร้อมรับ
เราพร้อมอยู่แล้ว
จะเป็น fansign ครั้งแรกด้วยเหมือนกันป่ะคะ
อืม
เป็นของ
ถ้าไม่รวมอีเวนต์ก็เนี่ยอืมใช่ครับครั้งแรกเลย
ก็แสดงว่าคือวันนี้ก็คือจริงๆก็คือเป็นวันของเฟิร์สเนาะ
ใช่ครับครั้งแรกเลยก็ผมก็เอาจริงผมก็กลัวแบบว่าพูดไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าแบบก่อนหน้านี้ก็แบบมีพี่เตอร์ตลอดอะไรอย่างเงี้ยพอมันเป็น แบบว่าออกงานเดี่ยวก็กลัวพูดไม่ถูก
เฮ้ยเราเคยออกงานที่ไม่มีพี่เติ้ลแล้วใช่ไหม
อ่าแต่ว่าแบบอันนี้มันเป็นแบบงานที่เรียกว่าไงแบบ <laughs> มัน
เป็นเวทีใหญ่สำหรับเรา
อ่าแล้วก็ต้องแบบว่าพูดกับพี่ๆแฟนคลับด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็
อ่า เมื่อกี้ก่อนขึ้นมาพี่เติ้ลให้กำลังใจยังไงบ้างไหม
ก็สู้ๆไงแต่เดี๋ยวพี่เติ้ลมา พี่เติ้ลมาดู
ก็คือกำลังจะบอกอะไร
มาเชียร์พี่เติ้ลมาเชียร์
อ่าเขามาเชียร์ถึงเวทีอยู่แล้ว
ครับนะแต่ว่าไม่ได้มีแค่พี่เติ้ลนะมีแบบว่าพี่น้องดูมันดีอีกครับ
อ่าอันนี้ spoil ได้เลยใช่ไหม
อ้าว
<laughs> รู้หรือเปล่า
พูดไม่ได้เหรอฮะ
ไม่รู้
นั่นแหละครับผมไม่มีอะไรฮะเมื่อกี้ตัดออก
เออ มีไลฟ์
ครับอ้าวมีไลฟ์ด้วย
มีไลฟ์ด้วย
ไม่มีอะไร ไม่มีนะครับ
ไม่มีไม่มีใครมาทุกคนกลับหมดแล้ว
ไม่มี ไอ้เออเหรอทุกคนก็แยกย้ายทำงาน
เออ ได้แก้ตัวหลังจากเดิม อ่ะ
ครับผม
อ่ะ
ยังไงต่อนะ
ยังไงต่อดีกำลังคิดอยู่ว่าใครมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยอ่าเพราะแสดงว่าทุกคนก็คือให้กำลังใจเฟิร์สมาก่อนอยู่แล้วสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้อง
<laughs> โอ้ยไม่บอก ใช่เพื่อนๆส่งกำลังใจมาจากทางบ้านอะไรอย่างนี้
ๆอ่าฮะอ่ะเดี๋ยวเรารอดูว่าจะเป็นยังไงบ้างแต่ว่านอกจากเพลงเดี่ยวเพลงนี้แล้วเรายังมีที่จะออกเพลง
ครับ ครับ อ๋อเพลงชอบแกล้งไม่ได้แกล้งชอบเอ๊ะชื่อเพลงชื่อเพลงถูกหรือเปล่านะชอบแกล้งไม่ได้แกล้งชอบถูกแล้วฮะ
เฮ้ยวันนี้เอาเพลงนี้ด้วยหรือเปล่าเนี่ยมีเพลงนี้มาร้องไหมเนี่ย
ไม่มีไม่มีวันนี้ไม่มีฮะ
ไม่มีมีแต่เพลงเฟิร์สคนเดียวเลย
มีเพลงเฟิร์สคนเดียว
เพลงเฟิร์สฟัง
เฟิร์สวัน
อ่า
ครับ
อยากให้แฟนๆแบบว่าร้องท่อนไหนแบบดังที่สุดตอนที่เราแบบว่าขึ้น on stage ไหม
ท่อนนี้เลยท่อนแรกกับท่อนจบ
แต่ที่ที่สื่อเขาร้องได้นะ
อุ้ย
ให้ร้องให้เขาร้องไหมเออท่อนไหนดีเออ
เดี๋ยวร้องพร้อมกันบนเวทีไหมล่ะ
เออ
ได้ไหมล่ะ
เมื่อกี้เขาบอกเขานั่งรอเฟิร์สก็คือเขาร้องกันได้แล้วนะ
โอ้ยจริงเหรอฮะ
เออเดี๋ยวเขาจะร้องให้เฟิร์สเลย
โอ้ยฝากร้องด้วยนะครับพี่เพื่อเผื่อเงียบ
อ่าเอาท่อนไหนท่อนไหนคะท่อนไหนจะให้แฟนๆร้องค่ะ
<laughs> ท่อนนี้ first one you are my first love first love you only first one มันจะอยู่ท่อนหัวเพลงเลยครับกับท้ายเพลง
อ่าแล้วแฟนๆต้องทำท่าอะไรไหมคะ
ใช่ ทำทำท่า วาย ทู เค นี่นะฮะ
เอาทำท่านี้เลยมันเข้ามันเข้ากับเพลงใช่ไหมลูก
เออแล้วก็ร้อง ไม่น่าเข้าอ่ะ
แต่ทำก็ได้ทำก็ได้
<laughs> ทำได้ฮะทำท่าอะไรก็ได้
อ่าฮะ
แต่ว่าอยู่เฉยๆก็สวยแล้วฮะพี่ๆแฟนคลับ
อันนี้คือบอกแฟน
ใช่ครับ แต่ถ้าจะร้องถ้าร้องเพลงดังก็จะสวยขึ้น
ๆอ่าตกลงก็คือเดี๋ยวเรามีเพลงของเฟิร์สเพลงนี้แล้วก็มีเซอร์ไพรส์เพลงอื่นๆอีกหลายเพลง
ครับ ไม่บอก
เมื่อกี้บอกไปแล้วเมื่อกี้บอกไปแล้วว่ามีหลายเพลงเรียกว่าหลายเพลง
เอาพี่ว่า มีมีครับแต่เพลงอะไรไม่บอก
เรา เมื่อกี้แต่เราจะยืนร้องใช่ไหมเราจะยืนร้อง หรือว่าเราจะต้องนั่งร้อง
อาจจะนั่งบ้างยืนบ้าง
อ่าแต่แฟนๆก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะน่าจะมีกำลังใจ
ได้ผมผมสบายมากครับ
ได้อยู่วันนี้ถ้าเกิดว่ามีดอกไม้มานี่ยังไงดี
มีเหรอฮะ
ไม่รู้ไงอยากรู้
ไม่ดอกไม้มีบนเวทีแล้ว
อย่างสมมติกำลังร้องๆอยู่แล้วมีดอกไม้มาล่ะ
โอ้ย
อันนี้เขินล่วงหน้าเลยเหรอ
อ๋อไม่ไม่ไม่
อันนี้เขินล่วงหน้าเหรอ
โอ้ยไม่มีหรอกครับ
อ่าแต่ถ้ามีก็
ไม่มีไม่มี มีก็ <laughs> หนีไม่ได้ด้วย
เออ <laughs> จะหนีไปไหนเวทีเรา
<laughs> เกิด
เออ พี่พี่เติ้ลเขานอกจากให้กำลังใจแล้วเขามีบอกเคล็ดลับอะไรเราไหมว่าเวลาแบบอยู่คนเดียวหรืออะไรยังไงเนี่ย
ไม่ไม่นะพี่เติ้ลก็ชอบจะชอบบอกว่าแบบผมเก่งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบผมทำได้อยู่แล้ว
อ่าโอเคก็ถือว่าเขาก็ให้กำลังใจแหละ
ครับ
ฝากแฟนๆดีกว่าค่ะให้แบบว่าฟังเพลงนี้เยอะ
ครับผม ได้เลยฮะก็ขอฝากเพลง First Love ด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ปล่อยออกมาได้ประมาณเดือนนิดๆแล้วฮะก็อย่าเพิ่งเบื่อนะฮะก็สามารถไปเปิดฟังได้ทุกวันเปิดไม่ว่าจะทำอะไรกินข้าวอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็เปิดวนไปฮะก็ขอฝาก First Love ด้วยนะครับ
ๆอ่ะงั้นพี่ถามต่อนิดนึงเอ้ยคอนเสิร์ตเราจะมีไหมมีเหรอมีใช่ป่ะ
ได้เลยฮะ คอนเสิร์ตอะไรนะ <laughs> ผมยังไม่รู้เลย
ไม่ที่เรารอรออยู่อ่ะอัปเดตนิดนึง
อ่าครับ
ที่เราแบบว่า อ่าขา
ขาเหรอฮะได้เลยครับผมอัปเดตก็ <coughs> จริงๆคือผมอะผมคิดว่าน่าจะเป็นตอนจังหวะที่ก้าวลงมอไซค์ครับเพราะว่าจริงๆอะตอนคือผมไปตีแบดมาแล้วแบบตอนนั้นอะขาพลิกแต่ว่าขาพลิกแบบนิดเดียวอะฮะคือไม่ได้เจ็บอะไรครับแบบก็ยังแบบเล่นต่อได้ปกติแต่พอตอนกลับอะไรเงี้ยเราเรานั่งมอไซค์กลับครับแล้วเรา
เออไปโดนอะไรมามันเกิดอะไรขึ้น
จังหวะที่เราก้าวลงก้าวลงคอนโดไงครับเราก็ก้าวเราเผลอเอาขาที่อันนี้เพราะว่าตอนนั้นเราหายเจ็บแล้วเราลืมเราก้าวปุ๊บแล้วมันก็กรับลงไปเลย
คือจริงๆคือตอนลงก็คือขาพลิกนิดเดียวอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ตอนลงแบบเราเหมือนทิ้งน้ำหนักแบบผิดอันนี้แล้วหรือมันอาจจะพลิกอีกรอบหนึ่งไงครับแล้วมันก็เราพอเราลงปุ๊บแล้วเราก็กรอบปุ๊บเราก็เดินกระเพกยาวเลยอะตั้งแต่นั้นแล้วก็เราคืนนั้นเราปวดทั้งคืนเลยครับ
โอ้เหรอยังไม่ได้ไปหาหมอเหรอคะตอนที่แบบ
ใช่ใช่ครับ คืนนั้นยังไม่ได้ไปหาหมอครับ
คิดว่าจะรักษาตัวเองได้ก่อน
ใช่เพราะ นะตอนแรกคิดว่าแบบเออเป็นเอ็นแหละอะไรอย่างเงี้ยแบบนิดเดียวแต่จริงๆอีกวันหนึ่งอ่ะก็ผมก็ยังไม่จริงๆก็ไม่ได้อยากไปเลยแต่แบบเออไปเช็คดีกว่าให้ชัวร์อะไรเงี้ยเพราะแบบ มันมันบวมมากมันมันม่วงไงครับมันม่วงด้วยแล้วมันก็แบบบวมทั้งขาเลยแบบบวมมากๆตอนแรกตอนแรกที่ไปเอ็กซเรย์ก็ตอนแรกจะเป็นหมอแบบทั่วไปก่อนครับเขาก็บอกว่าแบบก็ไม่เห็นความผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอหมอกระดูกเดินมาบอกเงี้ยครับก็บอกว่ามันมีกระดูกส่วนที่หักอยู่เป็นกระดูกที่แบบ ชิ้นเล็กๆที่ใช้
โอ้
มันจะอยู่ตรงประมาณหลังหลังเท้าเลยอะครับมันเป็นกระดูกที่ใช้รองรองน้ำหนักทั้งตัวเลยครับก็เป็นชิ้นสำคัญอยู่ฮะ
เออ
ก็หมอวันนั้นหมอบอกว่าคือวันนั้นเราเราไปออกกองด้วยครับเราไปออกกองเขมจิราแล้วเราก็แบบเออมันจะมีช่วงที่เราพักไงฮะเราก็ออกไปหาโรงพยาบาลแถวนั้นแล้วเราก็ในใจเราก็คิดว่าพอหมอบอกว่าต้องใส่เฝือกเราก็แบบอ้าวแล้วผมจะถ่ายต่อยังไงล่ะเนี่ยอย่างเงี้ยครับใช่ก็ <laughs> ก็แบบว่าเกรงใจพี่ๆด้วยแบบพี่ต้องแบบมาคอยหลบมุมอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วแล้ว ไม่แต่ว่ากระดูกเล็กๆอะไรนี่คือหมอก็บอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะรอมันแบบ
ใช่ครับก็คือตอนนี้ก็คือ
ประสานได้
หมอบอกว่าให้ใส่เฝือกไปประมาณ หกสัปดาห์ครับแต่ว่าถ้ามันไม่เชื่อมก็ต้องผ่าตัด
อู้หกสัปดาห์จริงเหรอ
ใช่ครับ
แล้วเราแล้วเราต้องทำงานอยู่ด้วยมันจะยิ่งมีผลไหมหรือว่ายังไง
นั่นน่ะสิ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าจริงๆหมอก็บอกให้พักนะครับแต่ว่ามันผมว่ามันก็ก็ ผมไหวเอาก็ก็แบบก็ไม่ได้ไม่ได้จะฝืนตัวเองไงครับก็
ก็เร่งด้วย
ทำงานเท่าที่ไหวเนี่ยแหละ
อันนี้คือไปหาหมอมาแล้วแล้วก็ใส่เฝือกแล้วแล้วมีไปแบบ
ครับ
follow up มาบ้างไหมเอ่ยเมื่อไหร่
ยังยังเลยครับเดี๋ยวหมอนัดไป follow up อีกทีวันที่สิบห้าครับแต่ว่าจริงๆจริงๆผมจะเปลี่ยนเฝือกอยู่เหมือนกันจะเข้าไปเปลี่ยนเฝือกเพราะว่าแบบ หมอหมอบอกว่ามันจะมีเฝือกอีกแบบหนึ่งครับที่เรียกว่าเฝือกลม
อืม
แบบว่าเป็นเฝือกที่แบบสามารถแบบถอดได้อย่างเงี้ยครับ
เราถอดได้เอง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถอดได้เองไหมแต่ว่า
เหรอไม่อ๋ออาจจะแบบว่าถอดตอนที่ต้องเข้าซีนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่หมอบอกว่ามันมันจะสามารถเหมือนมันมีรองเท้าในตัวมันฮะแล้วมันแบบสามารถรับน้ำหนักเราได้เยอะกว่าแล้วก็สาสามารถแบบทิ้งน้ำหนักลงได้นิดนึงอะไรเงี้ยมากกว่าเฝือกอันเนี้ย
แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราแบบไปใช้งานมันเยอะๆมันจะไม่ประสานมันจะเรื่องใหญ่นะ
แต่ว่าเราก็ใช้ไม้ด้วยไงใช้ไม้
อ๋อ
แบบช่วยรับมันหนักรับรับแบบรับน้ำหนักตัวเราได้ด้วย
ก็ถือว่ายังไหวอยู่
ไหวอยู่ครับไหวอยู่
อืมแต่ก็ต้องระวังเนอะเพราะว่าหมอก็เตือนมาแล้วใช่ปะ
ใช่ใช่
แต่ว่าตอนนี้เราก็ยังถ่ายถ่ายอยู่ใช่ไหมคะ
ถ่ายถ่ายอยู่อะแต่ว่าแต่ว่าไม่ต้องห่วงเลยครับเพราะว่าแบบว่าพี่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 ๆในกองทุกคนคือแบบ
ก็น่า safe
ดูแลดีมากคือ อุ้มเลย <laughs> แบบเวลาผมจะขึ้นบ้านพ่อครูอะไรเงี้ยเป็นพี่ทีม location ครับ
ก็ ใครอุ้มคะใครอุ้ม อ๋อโอเค
เนี่ยแล้วก็อุ้มเลยไปไหนก็อุ้ม
คิดไม่ถึงรู้แล้วว่าใครอุ้ม
ใช่ <laughs> ครับ
ทำไมถึงเลือกเปลือกสีชมพูแป้นขนาดนี้คะ
<laughs> เอามันผมชอบสีชมพูไงแต่ว่า
อ่า
คือตอนนั้นน่ะหมอให้เลือกสีน้ำเงินสีเขียวสีฟ้าอะไรเงี้ย
ทำไมก็เป็นชมพูพาสเทลนะ
แล้วก็รู้สึกว่า เราก็ ไม่รู้เราเราชอบสีชมพูสุดแต่ว่าตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะชมพูขนาดนี้
อ่า อ๋อ
<laughs> ใช่ตอนแรกนึกว่าแบบเป็นชมพูแบบ
พาสเทลหน่อย
ใช่ชมพูพาสเทลเราก็ไม่คิดว่าจะแบบชมพูนีออนขนาดนี้
อ๋อเขาไม่ได้มีมาให้เราเลือกเหมือนตอนเลือกยางฟันใช่ไหม
เอ้ยไม่มีฮะเขาแค่ถามเลย
ก็คือพอบอกชมพูปุ๊บก็ได้สิ่งนี้มาเลย
ใช่ฮะเราก็ตอนที่หมอเอามาก็ผมก็โอ้ชมพูขนาดนี้เหรออะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่เป็นไรเราชอบอยู่แล้วไงก็เลยแบบ
แล้วพอเห็นตกใจไหม อ่าก็เรียกว่าเห็นมาแต่ไกลเหมือนกัน
ชอบชอบ
อ่ะโอเคก็อ่าแฟนๆอาจจะเป็นห่วงเนาะก็ฝากบอกแฟนๆได้เลยค่ะ
ครับผม ครับผมก็ใครที่เป็นห่วงก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะมันผมไม่ไม่ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นครับผมก็มันเป็นแบบว่ากระดูกชิ้นเล็กๆเฉยๆก็เดี๋ยวก็หายแล้วครับเดี๋ยว เดี๋ยวอีกแป๊บเดียวฮะเดี๋ยวกลับมาซ่าให้ทุกคนได้เห็นเหมือนเดิมแน่นอน
เอาละ
ครับผม
โอเคโอเคเนาะค่ะ
ครับผม นะขอบคุณครับ
บายบายไลฟ์หน่อยค่ะพี่เฟิร์ส อ่าถ่ายรูป insert
ครับ ครับผม